ขอกราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องหมดสุขุสุคนเนาะบ่ว่าสิเป็นทั้งในประเทศและต่างประเทศกับบ่าวแอก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวแอไซบุรีอีกแล้วเนาะพ่อพ่อแม่พี่น้องเนาะก็มื้อนี้บ่าวแอก็ได้มาอยู่ที่บ้านโพนนาดีเนาะก็เป็น อี พี ที่แปดเนาะก็บ่าวแอได้มาเบิ่งห้องน้ำเนาะเพิ่นสร้างห้องน้ำไอ้คุเพิ่นอยู่เนาะเพิ่นก็พากันเฮ็ดห้องน้ำยังบ่ทันแล้วแล้วก็เรือนก็ยังบ่ทันแล้วคักปานใดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ยังแค่รอฝากระจาดมาเนาะ ก็มื้อนี้บ่าวแอก็ได้เดินทางมาฮอดเรือนฮอดซานเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยเนาะก็เพิ่นกำลังก่อไอ้โถส้วมอยู่เนาะเดี๋ยวบ่าวแอสิพาไปรับชมเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ตอนนี้เพิ่นก็พากันเฮ็ดสองคนเนาะเดี๋ยวบ่าวแอสิพาชมสบายดีเด้อเด้อสบายดีเด้อช่างเด้อ
จ้าจ้าสวัสดีเด้อ
สบายดีสบายดีสบายดีโดยโดยโดย
โอ้แต่ฉันไปเอาไว้นะก็กา โอ้ จังเนี่ยเจ้าแน่เลย
สิกลับสิไหวแม่ก็เออคือว่าละมือคาเกี่ยงแม่ก็เลยยกคางเดียวอะนะแม่เอ้ย
เออบ่เป็นหยัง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 อืมอืม
ตาดำนะแม่ที่ไหนที่นี่เนี่ยนะแม่ว่าบุญจะเบียร์แต่บ่ได้โอ้บ่ยาดำเลยนะ
อันนี้เฮ็ดเฮ็ดได้จักมื้อแล้วอ้ายเนี่ย
อ๋อเริ่มแต่เมื่อวานนี้ไอ้
เริ่มแต่วานนี่เนาะ
เจ้าเจ้า
เอาท่อหยังลงเนาะ
โดยโดย
อืม
พ่อก็ลงว่านนี่
โดย
อืม
นี่ว่านนี่เลยมือดับเขาก็เฮ็ดบ่ได้เลย
แม่นแม่นเป็นเป็นวันศีลเนาะวานวานเนาะอืมสั่งฝีมือเนาะ
มันสิหา อ่า
<laughs>
ว้าว
อืมก็ยังหลังคามันก็ยังไม้ก็บ่แอก็ได้สั่งเพิ่นไปตัดแล้วก็
ไปช้ำไปอันยาว
เรื่องบันไดก็เฮ็ดใหม่เนาะบ่แอทางแม่พิรมเพิ่นสั่งบ่แอว่าบันไดเพิ่นก็สิเฮ็ดให้ใหม่ก็คือมื้อนี้บ่แอเข้ามาก็ได้ไปสั่งสั่งไม้สั่งหยังมาให้เฮ็ดบันไดใหม่เนาะคือบัดนี้มันก็อันตรายเวลาลงกลางค่ำกลางคืนก็
ว้าว
เพิ่นก็เป็นห่วงนำเนาะก็สิได้เปลี่ยนบันไดใหม่ให้เพิ่นแล้วก็ห้องน้ำเพิ่นเนาะ
ปลอดภัยเนี่ยที่ลงมือเนี่ยที่ลึกเดี๋ยวเนี่ยเบิ่ง
จั่งใดสบายดีเด้อ
เจ้า
สบายดีสบายดี
สบายดีเนาะสบายดี
โดยโดย เป็นจั่งใดผู้น้อยนี่
ท่านสมบูรณ์
ฮะ
ให้แน่แล้ว
แล้ว
ใครแน่แล้วบ่
อืม
แล้วใครมาแล้ว
บ่บ่ไอบ่หยังแล้ววะ
อืม
เนี่ย
นะโอ้ยิ้มอีกมามื้อนี้น่ะ
ว้าวยังไงเจ้า
ธรรมดาเว้ย
ยิ้มแล้ว
หึ แนมเห็นแล้วบ่เนี่ย
ได้
หึ
แล้ว
โอ้
แหนมเห็นมันแหนมเห็นจะจับมืออ้ายได้บ่
เออ
ชุกให้ก็ได้ขนาดใหญ่แล้วเป็นสาว
ใหญ่เป็นสาวแล้ว
อืม
เออนั่งชุก
เนาะ
อืม
ก็เฉย
อืม
ปาก
โอ้ย
ปากชุกนะ
<laughs>
คนเวียดได้ฉุกนะคนขาวมันอยู่เมืองลาวเมืองสวรรค์ในเขาช่วยนะ
อืม
น่าฉุกเฉิน ฉุกมันคนงามนี่ยังฉุกเลย
งาบาปนะ
จะไปนาวไหนนี่
หน้าตาด
จะไปเนี่ยน้องนั่น
ำแต่ปวด
แกแก้มบังนั่นเลยแก้มบังไม่จองเลย
โอ้
ว่าที่ไหนดูจะโดนแก้มยังไปฉุก
ตัวดีเนี่ย
ลาดมาไปค่ะ
และประไม่เหนื่อยความก็แล้วเรา เจ้า เจ้า หลับ ไปจะมา
แต่ว่าบ่อนบ่อนนี้เฮามันสิก่อได้อยู่บ่อ้ายนะ
ห้องไหนครับ
อันนี้สมมุติเราก่อบล็อกก่อหยังว่ามันก่อได้อยู่บ่
ได้ได้อ่ะ
ได้เนาะ
เพราะว่าขั้นยัง
เออ
ไปชิวนี่นิดนึง
อย่ามันติดอย่ามันติดอันตัวส้วมนี่เนาะ
บ่พอได้อยู่
ได้เนาะ
โดย
เออ
น้ำดินบังนะ ดินจีก็ไว้อยู่ดินบัง
จันจัน จันได้ประทายให้นะ
ฮะ
ประทายให้ ไปเอ้ยประทายประทาย
เฮ็ดเองทำเองขี้เอง <laughs>
ประทายอย่างนะอยู่เพิ่นฮะ เออ อันนี้แหละเออเราบ่เข้าใจเจ็ด
อืม
ข้าวซอยพอสำนัก แต่ยา
ไม่เจอละ
น้ำมันนะ ไปขูดด้วย
ดังดูก็อยากให้ตะบนกายช้างมันดังเนาะ เป็นว่ากายช้างยังเฮายังบ่เป็นว่า
น้ำน้ำเพิ่นเพิ่นก็ให้ใช้บ่
ใส่น้ำข้าวข้าวกับคน
เไปให้
ว่าและ จักมื้อหน้าแต่ตอนนี้ควรใช้ได้อยู่
เออ
บักเจ็ด
แต่ว่าไปมื้อหน้าอาจสิบ่ให้ใช้ก็มี
เนาะ มีแต่ได้ซื้อซื้อนำเพิ่นแน่
โดย
ได้ห้องน้ำแล้วยากน้ำอีกแล้วบัดนี้เนาะ
โดย
<laughs> ห้องน้ำแล้วบ่มีน้ำใช้ก็คือเก่าแหละเนาะ อืม
เอาน้ำนี่จะมีแต่ห้องน้ำห้องน้ำแห้งนั่นแหละ ชักแห้งมันอยู่หั่นแหละ เอาน้ำหาบเอาเอ่ย
อืม
น้ำทะเลเขาน้ำดานนั่นเขาชอยเลยในวัดมันเขาเอา
อืม
อยู่ในวัด
น้ำบาดาลในวัดบ่
ยัง ดองเลยบอกอะกีตี ดองเลยประวันตียังให้เป็นอะไรตอนกระแต เลิกตอน
จริงเหรอ
มันคือตังยังดง
แต่ว่าแห่แห่เฮาเหลือซำนี้แม่นบ่
โดย
อืมแสดงว่าแห่บ่หลายกว่าทรายเนาะ
แม่น
ทรายมันหลายกว่าเนาะ
แม่น
งอนให้ตังเอิ้นทั้งหมด
ตามทาง
ปูนปูนก็เหลือสองซอบนี่นะวะ
วัด บอนบอนบอนนี่เจน
ตอนนี้ตีเป็ดเนาะ
เนี่ยนั่ง
บ่เพิ่นผาเฮือนนี่ก็จักมื้อใดสิได้เนาะ
ก็ได้เรื่องคอย
หายากอะเลย
บ่มันบ่มี
ได้ได้หนาว
อืม
บ่ไปเจ้า มีใครอยู่ห่านสิ
อืม
คนละข้างเอานะ
ก็ตอนนี้อ้ายมันเอาปิ่นมันถึงทางได้นะอ๋อ
บ่เจ้าชอบหลาย
อืม
อ่า
ปั่นเนี่ย
อืม
เกี่ยวกล่อง
แล้วมันทึกแล้ว
เกี่ยวเกี่ยวเนี่ยมาเกี่ยวก็รับ มือไป ลงลางลำเขา เราอาจารย์ ตัดเอาไปก่อน เกมมอง
ทั้งวัน
บาย
ลองลองบ่บัดนี้ ลองบ่แล้วจังได๋นี่
ลองก็ลอง
เอาไผสิมาถ่าย
เอากี้อยู่เจียอยู่ลูก
เฮาจะเอาหยังลองว่าเอา
ต้องเอาเกียร์ห้าเกียร์กระสอบปูนด้วยกัน
อ่าเจียมันยังมันยัง
เกียร์กระสอบปูนนะได้อยู่ในสอบหัน
อืม
เกียร์ข้างในนะ
ไม่ต้องซื้อมา
แต่ต้องเบาบางเกิน
อืม
มันมีน้ำหนักเลยน้ำบ่ดูดเขา
เอาจักซ้ำกับปั้นนี่ก็พอแล้วเพราะว่ายันยันมันคาได้เนาะ
เลยเลย
อืม อืมจำนั้นกันได้อยู่นะ
มาเลยบนปาก
เอาไปเอาโออยู่
อาจารย์ก็เดินติดติด
ห้องน้ำเอาโออยู่ห้องน้ำ
ตักตักน้ำลงก่อน เอาน้ำใส่ก่อน
กระตกอะไรดีเด็กกระตกอะไรดีอย่างตักเดียอะไรดีตัวนี้ปลาอยู่ ปลาเผา
เป่า
ตีดงยี่เลยก่อนยาได้ไงตีดงยี่เลย
ถ่ายอ่ะ
อ๋อ
หลับไปเจ้า อาเอ็ดเจียนที่เอ็ดจัน
ตีดงยี่เลย ไม่ดง
นี่สิเนาะ
อืม
สมมุติ
เอ็นที่ก็ได้
นี่คือการการทดลองนะ <laughs> การทดลองให้ช่วม เยี่ยม
ได้ปึ๊บ
อืม
อ่า
ในเรื่องในเรื่อง
อีกสองเทื่อก็สอยบ่
แม่นทดสอบอีกก็ได้
ข้างขาอยู่กับนี่เนาะ
แม่นแม่นแม่น ลองลองอีก
เกียร์มาอีกจ้ะ
เออลองอีกบัดหนึง
ที่จอดให้ดังอะไรเลย
คำว่ากับไปหาเด็กน้อยมา <laughs>
โอ้
<laughs> อ่ะเด็กน้อยมาทดลอง
จบนะโอ้ มาหัดแข่งนี่ด้วย
ใน
อืม
ใน
มาแล้วมาแล้วที่มาจุ่มน้ำอยู่ที่จ้ะ
อืม
ปวด
เปิดกับสิบสามหมื่นเขาลง
ในปวดนั่งลงรถบุรุษ
จุ่มน้ำให้ละเอียด แม่นแหละ
เรื่องแล้วล่ะ
พอเป็นถาด
แต่คนอื่นเขาเฮ็ดเขาเอาหยังทดลองจะเอาอันนี้บ่
เฮ็ดตำก็ดีละ
ก็ประมาณนั้นละเขาว่าเจีย
เออ
ยันเฮ็ดชุงยันว่า
ชนหนัก
เจียนะ
หัวดักลงอ่ะ
ถ้าเป็นอาจมแข็งก็อาจจะเป็นเท่านี้
เฮ็ดตำมันแค่แน่
แม่นแม่นแม่น
จิตแง่ช่างใหญ่ก็อาจจะเท่านี้เนาะ
เออ
มันก็จะปล้องปล้องไปที่ละ
ลงมันสิลงอยู่บ่บัดนี้ <laughs>
ก็ต้องลองรอบสอง น้ำน้ำหนักเท่านี้สามารถโอนมาลงได้
ดอกก็ออกแล้วโอ้
ถ้าเป็นอาจมห้องเด้อ
เออโอเค
อ่า
จำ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 
อืม ขาใหม่ขาทอกมัน
จุ่มน้ำนะจ๊ะ มันเป็นฝุ่นเก่า
เลอะคือ
อืม
โอ้ขึ้นเลย
จากการใส่โถส้วมก็เป็นที่เรียบร้อยเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ลองได้ลองได้หยังคักแน่เนาะ ถ้าบ่ลองก็ย้านนั่น
มาชุบฉลอง
ไอ
ยันหมด้ลง
อืม
แรงนี่
ปัสสาวะของเราย้านบ่ลงเนาะก็เลยต้องลองต้องหยัง
ชุบปวดไทยแล้ว ลองละ
ให้น้องชาวยันนี่มันเอาพวกหลัง น้องชาวเมื่อเลี้ยงจ้ามันสาว คนรู้ปะฉันคือ
ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็หลังจากเราบ่แอได้พาเบิ่งไอ้เพิ่นนั่นก็โถส้วมเนาะแล้วก็ ไอ้เอาโถส้วมลองแล้วก็ทดลองน้ำเนาะ แล้วก็ ยังเหลือแค่พวกหลังคาแล้วก็อ้ายเพิ่นสิก่อเนาะก่อ น่าจะเป็นมื้ออื่นเนาะ ก่อฝาสองข้างเนาะแล้วก็ รอไม้มาเฮ็ดหลังคาแหน่แล้วก็ บ่แอก็มื้อหน้าเดี๋ยวสิไปซื้อสังกะสีมาให้เพิ่นเนาะ แล้วก็รอไม้บันไดนำมื้อคือมื้อนี้บ่แอก็ได้มาสั่งไม้บันไดนำเนาะก็ ก่อนอื่นก็ขอขอบมกขอบใจทางแม่พิรมเปรมพงษ์หลายๆเนาะที่ได้ สร้างห้องน้ำให้เอื้อยเพิ่นเนาะและครอบครัวเพิ่นเนาะให้มีห้องน้ำใช้เนาะคือว่ามันเพิ่นอยู่เนี่ยมันก็เป็นกลางหมู่บ้านเนาะ มันก็ ไปถ่ายก็ลำบากเนาะมันก็ ป่ามันก็ไกลเนาะก็ มื้อนี้ก็บ่แอก็ขอขอบมกขอบใจทางแม่พิรมเปรมพงษ์หลายๆเด้อที่เพิ่นได้ สร้างห้องน้ำให้อ้ายคุเพิ่นเนาะให้มีห้องน้ำใช้แล้วก็ ยังเหลือแต่น้ำเนาะเหลือแต่น้ำบาดาลยังบ่มีเนาะตอนนี้ก็ห้องน้ำก็กำลังสร้างใกล้สิแล้วแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ มื้อนี้บ่แอก็สิได้ขอตัวกลับก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็มื้อนี้ก็ขอกราบสบายดีเด้อ หมดทุกผู้ทุกคนเนาะที่เข้ามารับชมคลิปบ่แอก็ขอกราบสบายดีเด้อ